มึงวันนี้จะมาเปิดโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดที่มีนะ ก็คือเงินเดือนทั้งหมดทั้งมวลของในแต่ละเดือนมันก็มาจมอยู่กับอีพวกนี้แหละ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยซื้อแล้วซื้ออีกนะ มาเลยอันแรกก็คือเป็น palette ตามดู ความจริงๆแล้วไอ้พวกผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยมันก็ไม่ได้บ้าบอกับสีอะไรมากนักหรอกเพราะจริง ๆ มันก็มีสีคล้ายๆกันอย่างเงี้ยตั้งแต่ถูกยันแพงแต่กูซื้อเพราะอะไรมึงดู ทองแบบนี้อาลาอลามแบบนี้มีความหรูหราขนาดนี้มึงคิดดูกูก็ต้องซื้อใช่ไหมแพ็กเกจคือ number one นะแล้วนี่อะไร Hourglass มึงดูแพ็กเกจอีกแล้วกูซื้อมาเพราะแพ็กเกจล้วนๆเลย แล้วยังไงอีหกช่องเนี่ยไม่พอกูก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก สี่ช่องมึงดู เออ มีเป็นเซตเลย holiday ทีนึงกูก็เสียไปเป็นหมื่นๆแล้วมึงดู สีที่แต่ละกูที่ สีที่กูมีคืออะไร ก็เหมือนเหมือนกันอย่างที่กูบอก อ่ะ แล้วของถูกอีกอี 2D เนี่ย กูมีแทบจะทุกสีเลยอีคอลเลกชันแบบเนี้ย เอามาที่เนี่ยสอง palette อยู่ที่บ้านอีกตั้งเป็นสาม palette เอาไว้ให้พี่ใช้มึงดู กูบ้าแค่ไหน มีหมดมาต่อกันด้วยคอนซีลเลอร์เลยมึงดูคนบ้าที่ไหนนะคนธรรมดาที่ไหนเขาจะต้องมีคอนซีลเลอร์อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ มีอย่างละยี่ห้ออย่างละหนึ่งหนึ่งบางยี่ห้อซื้อซ้ำมาอีกเพราะว่าสีไม่เข้ากับหน้ากูก็เบิ้ลมาสองโอ้ยวุ่นวายไปหมด ต่อมามึงดู อันนี้ตรงนี้คือ blush on แล้วก็ bronzer มึงดู กูมีหมดเลยจะถูกจะแพงอ่ะ อันนี้ถูกของถูกของถูกกูก็มี อ่ะ แล้วอะไร และอีอันนี้คืออะไร อี Dolce Gabbana นี่ได้เงินกูไปเยอะมากเพราะอะไร เพราะแพ็กเกจอีกแล้วมึงมันไม่มีอะไรเลย และสีอ่ะกูก็เหมือนเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกูก็ถูกหลอกโดยแพ็กเกจและหลายๆยี่ห้อนอกจากกูจะซื้อมา กูไม่ได้ซื้อมาแค่หนึ่งไงกูซื้อมาหนึ่งสองสามแบบนี้ไงแล้วเงินกูก็หายทั้งเดือนเลยกูไม่ได้กินอะไรเลยกูต้องอดเพราะอีพวกเนี้ย blush on ทั้งนี้กูมีหมดเลยจะฝุ่น หรือว่าจะ blush on แบบครีม กูมีหมดกูเอาหมด จะเป็นแบบเนื้อมูสเนื้ออะไรกูก็มีหมด มึงดูความวุ่นวายของกูอะไรนักหนาอ่ะมาตรงนี้ แปรงกับอะไร แปรงกับมีแป้งนิดหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วที่บ้านกูอะมีแป้งแบบแทบจะทุกยี่ห้อเหมือนกันเป็นแป้งฝุ่นอะไม่รู้มัน